ถั่วได้จ้า ถั่ว 3 กำ 10 บาทจ้า เก็บมาจากสวนใหม่ๆ สดๆ เลยจ้านี่ เอาไปตำแลงเลยจ้า ถั่วจ้า ถั่ว เว้าถืกใจ บ่ให้ซื้อดอก ให้เอาไปกินฟรีเลยจ้านี่ ถั่วสดๆ แซ่บๆ แซ่บคือแม่ค้านี่แหละค่ะ <laughs> โอ้ย เป็นสาวขายถั่วจ้ามื้อนี้ ขายดีดีพี่น้องเอ้ย ขายถั่วก็ได้ ผู้ดีมีผู้บ่าวมาซื้อ เว้านำดีหลาย เว้าม่วนหลาย ขายดีแฮงจ้ามื้อนี้ โอ้ย มีความสุขหลาย มีความสุขเด้ ขายถั่วเบิดละจ้า บรรยากาศดีดีมื้อนี้ มาพี่น้อง มานอนเว็นนำกันจ้า ฟังเสียงนกเสียงกาไปนำกันจ้า เย็นสบายเลยจ้าอยู่นี่ มาพี่น้อง นอนเว็นนำกันจ้า พี่น้อง เย็นเย็นเลยนี่ บรรยากาศดีดีครับ อ้าว หลงสวนเจ้าของละเด้อพี่น้อง จักสิครับ จักสิขา จักสิจ้าละพี่น้อง โอ้ย